ใครเข้าป่านะครับ ใครเชื่อเรื่องเขาไม่ให้ถามหาสิงห์เสือลาสัตว์ช้างป่าหมีนะครับนะ ประสบการณ์ของผมนั้นไปเข้าป่านะครับ ผมก็ได้เจอหลายครั้งนะครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเจอนะครับ มันก็เจอนะ ในวันนั้นนะก็เดินไปได้ประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับ ผมไปเห็นรอยหมีใช่ไหม รอยหมีใหญ่นั้นมันขึ้นกินลูกก่อใช่ไหม ผมก็เลยทักไปนะครับ ทักไปว่า อู้ รอยหมีตรงนี้ใหญ่จัง มันน่าจะมีหมีใหญ่นะครับ ผมพูดไปแบบนี้นะครับ พูดโดยไม่คิดนะครับ ผมก็มาเอะใจว่า เฮ้ย คนแก่เขาไม่ให้พูดเรื่องแบบนี้ในป่าในเขาใช่ไหมนะ จากนั้นก็ได้ข้ามไปฝั่งเขมรแล้วนะครับ ฝั่งเขมรข้ามไปนิดเดียวนะครับ เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงสัตว์ใหญ่ร้องอยู่ใต้กอไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ภาพประกอบให้ดูนะครับ ให้ฟังเสียงนะ นั้นมันจะดังอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างนะ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนอาจจะอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละนะ แต่มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันรกนะ และหลังจากที่ผมไปเจอถ้ำแล้ว ผมหาที่พักได้แล้วใช่ไหมนะ แล้วผมก็เอะขึ้นมาว่าคนแก่เวลาเราไปพูดอะไรผิดป่าภูเขาแล้ว เราก็ต้องขอขมานะครับ ผมก็ได้เก็บยอดไม้สามคู่นะครับ ไปขอขมาบอกว่าสิ่งที่ลูกพูดไป ลูกช้างพูดไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าสิ่งที่ทำผิดกฎของป่านะครับ ลูกก็ขออภัยนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย มาดีไม่ได้มาร้ายนะครับ ก็พูดไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณสัก 10-20 นาที เสียงนั้นก็เริ่มจางหายไปนะครับนะ นี่ขนาดเป็นกลางวันนะพี่น้องนะ ผมเล่าเรื่องกลางวันก่อนนะครับ เรื่องกลางคืนมีอีกเยอะนะ เฒ่าคนแก่เขาบอกว่าเวลาเข้าป่า อย่าถามหาสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะเจอทันทีนะครับ ลงน้ำก็อย่าถามหาจระเข้นะครับ มันจะเจอทันทีนะครับ ต่อให้มันไม่มีมันก็เจอนะครับนะ ถ้าปากเราไม่ดีนะครับ เวลาหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องกลางคืนให้ฟังอีกเยอะนะครับ